สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะได้รับสายด่วนจากแม่ เอฟ ซี น้ำอูนครับ เพิ่นก็เป็น นักคำนวณทั้งมีเส้น พร้อมครับพี่น้องเนาะเลขของแม่ก็จะเป็นบ่ว่าจะเป็นเลขลางเลขติดลางครับแต่ว่า คลิปนี้ครับผมแม่โทรมาแบบ สายด่วนเลยครับพี่น้องเนาะมาด่วนๆเลยเพราะว่า เพิ่นฝันแบบนี้ส่วนมากเลขสิออกประมาณนี้นะครับผมครับ ก็ได้คุยกับแม่เป็นบางช่วงบางตอนครับพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์ก็เลยเอามา บอกเอานำครับ สำหรับเลข ที่แม่โทรมานะครับผมเพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไป กลับไปบ้าน เดิมครับพี่น้องเนาะบ้านที่ว่าเคยอยู่ตั้งแต่ เป็นเด็กน้อยเพิ่นละครับผมหรือว่าบ้านเก่าครับ เพิ่นก็เลยว่าเลขน่าจะเป็นเลขตัวเก่าอยู่ครับพี่น้องเนาะเลขตัวเก่าแล้ว แล้วก็เพิ่นก็เห็น พี่น้องนํครับ คิดว่าจะเป็นเลขพี่น้องถึงเป็นเลขตัวเก่าครับ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดนำกันครับผมสัมผัสได้เล็กได้หน่อยกับแม่น้ำอูนนะครับผม แม่ เอฟ ซี น้ำอูนครับ อ่างวดนี้เพิ่นบ่ได้ให้เลขติดบนติดล่าง ได้ครับผมเพิ่น ให้เลขที่ว่าเพิ่นชอบแล้วก็เพิ่นมาโทรมาบอกว่าให้ซื้อเลขตัวเก่านำครับเลขตัวเก่า แล้วเป็นเลขพี่น้องครับ เดี๋ยวก็มาเชียร์จะพาพี่น้องที่ไล่ย้อนไปพร้อมครับผมว่า เลขพี่น้องตั้งแต่ ปีใหม่มามีตัวใดแน่ครับผมที่ออกไปแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่ง นำกันครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันครับ ไปฟังสัมผัสเล็กๆน้อยๆกับแม่น้ำอูนนำเด้อครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่ เอฟ ซี น้ำอูนครับผม ไปรับชมรับฟังเสียงสัมผัสบางช่วงบางตอนกับแม่กันเลยครับ
สามตัวแม่ฝันฝันว่าได้กลับคืนไปอยู่บ้านเก่า
เลข เลขงวดนี้ สิเป็นตัวเก่าอีกทีแม่
หั่นละเบิกแม่นะ
อืม
แต่แม่มามากหกแปดกับเจ็ดแปด
มักหกแปดกับเจ็ดแปดตัวเก่า
จ้ะ
เจ็ดแปดหกแปด ก็บ่แน่เนาะแม่เนาะแต่ว่าเลขปีนี้มีแต่พี่น้องทั้งนั้นเลยกับเลขตัวเก่า
แม่ว่าเลขวันนี้กับเลขพี่น้องนะ
ครับ
ถ้าเบิ่งเด้อมันสิเป็นอยู่บ่ที่แม่
<laughs>
ที่ผ่านๆมาแม่ว่าบ่เคยพลาด
ครับ
ยังว่าอันร้านค้าอยู่อันในบ้านเขาว่า เขาสิถามเด้อยายได้ตัวใดเออเลขวันนี้พี่น้องอู้คันพี่น้องละเตรียมเด้อเด้อเขาว่า
อืม
<laughs> มันมีเส้นอยู่แล้ว
เลขพี่น้องที่ออกไปแล้วกับ
จ้ะ
ก็ไปไล่เบิ่งได้เนาะแม่
งวด งวดออกงวดออกอันหกห้าเนาะงวดนั้นมันออกหกห้ากลับอันบัดนี้ ยายเราฝันโอ้ฝันว่าหมู่เก่ากลับขึ้นมาส่งไอ้น้อง
ครับ
มันก็มาออกห้าหกกันนี้รอบสอง
อืม
งวดนี้กลับสองไอ้น้องกลับมาบ้าน
เลขตัวเก่า สองไอ้น้องกลับมาบ้าน
จ้า
เลขตัวเก่า
ฮะละสิเป็นตัวเข้าตัวใดระหว่างเลขเก้าเลขเลขสองพี่น้องไงวะ
ครับ เดี๋ยวสิไปไล่เบิ่งนะแม่
จ้าระหว่างเลขสองพี่น้องงวดนี้
ตั้งแต่ปีใหม่มา ครับ
แต่แม่น่ะมาหกแปดกับเจ็ดแปดเด้อจ้า
ครับแม่ เอาลองเบิ่งลองเบิ่งครับ
จ้า
แม่น้ำอูน
จ้า
ขอบพระคุณแม่เด้อครับผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเชียร์สิพาพี่น้องซี่ไปไล่เบิ่งว่า
จ้าจ้า
เลขพี่น้องที่ออกไปแล้วมีตัวใดเนี่ยครับผม
จ้า
ครับแม่เอามื้อนี้โชคหมานนำกันครับผม
จ้า จ้าจ้า
สวัสดีครับ
จ้า
เอาครับพี่น้องครับผม ก็มาเชียร์มาไล่เปิดเบิ่งข้อมูลครับ เลขที่เป็นเลขพี่น้องที่ออกไปตั้งแต่สองมกราได้ครับพี่น้องเนาะ ครับก็จะมีอยู่ หาคู่นี่แหละครับผมหาคู่ ก็คือหาสี่ หาสี่สี่หาได้ครับผมนี่กลับนำ สามสองสามสองสองสามก็ออกไปแล้วครับที่เป็นพี่น้อง ครับ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่เห็นดูอยู่ด้วยครับผมแปดเจ็ดเจ็ดแปด หกห้าหกนี่ก็ สองรอบครับผมต่อเนื่องกันเลย แล้วก็มาล่าสุดนี่ แปดเก้าแปดครับแปดเก้าเก้าแปด นี่คือเลขพี่น้องที่ แม่ เอฟ ซี น้ำอูนเพิ่น อ่านว่า จะเป็นเลขตัวเก่ากลับมาออกอีก นี่ครับผมแต่ว่าในในส่วนตัวที่แม่มักได้ครับผมก็คือแม่มักหกแปดกับ เจ็ดแปดครับผม หกแปดเนี่ยเป็นเลขชอบของแม่ได้ครับผมครับ หกแปด เจ็ดแปดเนี่ยก็เป็นเลขพี่น้องที่ออกไปแล้ว เอาลองเบิ่งครับผม แนวทางตัวเลข จากแม่ เอฟ ซี น้ำอูนเพิ่นฝันครับพี่น้องเนาะ เพิ่นฝันว่าได้ กลับบ้านครับ ก็สิเป็น เกี่ยวกับเลขออกตัวเก้านี่แหละครับพี่น้องเนาะครับจะเป็นตัวใดครับ ถ้าพูดถ้าพูดถึงเลขตัวเก้าถ้าว่าแม่นพี่น้องเนี่ยก็สิมีหลายตัวอยู่ครับก็เลย เอาที่ว่าเป็นเลขพี่น้องครับ ห้าคู่ เอาลองเบิ่งไปนำกันเด้อครับผมเป็นแนวทาง เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับแม่ เอฟ ซี น้ำอูน ครับโทรมาหาเก่ามาเชียร์ ครับเพิ่นก็มีเส้นพร้อมเด้อครับผมเพิ่นมีเส้นนำครับตามที่แม่ได้เว้าแล้วครับพี่น้องเนาะในคลิป เอาพิจารณาเบิ่งครับผม เอาก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะถึงเสียงสัมภาษณ์แม่แล้วก็ตัวเลขครับที่ ออกไปแล้วครับออกไปแล้วตั้งแต่ปีใหม่มา บ่ว่าจะเป็นหาซี่ ครับผมสามสองแปดเจ็ด หกห้าเก้าแปดครับ นี่แหละครับ แต่ว่าแม่ชอบจนตัวสิเป็น หกแปดกับเจ็ดแปดได้ครับผมหกแปดและเจ็ดแปด แนวทางตัวเลข แม่ เอฟ ซี น้ำอูนโทรมาหาเก่ามาเชียร์ด่วนๆครับ เอาเมื่อเช้านี้ก็ลงคลิปไปก็จะเป็นเลขของพ่อใจเด็ดครับผม พ่อใจเด็ดเป็น เทิง โค้งสุดท้ายแล้วก็ เลขเพิ่นได้มาจากเกาหลีเลขล่างอย่างเดียวครับผมลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องครับพ่อใจเด็ดครับ แล้วก็พ่อภูทอกครับเพิ่นฝันแบบเก่าเด้อครับผมเพิ่นฝันมาเพิ่นไป อ่าเกี่ยวกับว่านแหแหละครับพี่น้องเนาะครับ ก็มาเชื่อไปเช็คดูแล้วเด้อครับผมไปเช็คเบิ่งแล้วที่ว่า งวดที่เพิ่นฝันว่าครูบาเพิ่นไปว่านแห ได้ปูใหญ่มาตัวหนึ่งนะครับผมงวดนั้นเพิ่นตีเลขหกแปดครับผมเลขออกหกเก้าครับจำได้แล้วครับพี่น้องเนาะไปไล่เบิ่งแล้ว เพิ่นฝันว่า เห็นครูบา ไปว่านแหครับ ที่พอบอกในคลิปได้อครับผมพอพูดถอกงวดนั้นคืองวดวันที่สิบหกตุลาครับผมเลขออก เก้า เก้าหกเก้าหกครับผมออกหกเก้าหก หกเก้าหก เพิ่นให้ อ่าหกแปด จำได้แล้วครับพี่น้องเนาะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้ห้าหกสามครับผมว่าเพิ่นไปนำกันสามคน เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลข ครับ ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกัน ครับในงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมหกสิบแปดครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ